สวัสดีครับ พบกับนายเอกอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอส่งงานติดตั้งกล่อง CarPlay Smart Box ใน Nissan Terra โฉม Minor Change MC นะครับ 2022 เป็นตัว 4x4 VL ตัวท็อปเลย ตัวจอเป็น OEM โรงงานนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เราก็ใส่เป็นกล่อง CarPlay Smart Box ต่อออกภาพทั้งจอหน้าและจอเพดานนะฮะ แบบนี้ พร้อมกันทั้ง 2 จอ แอปพลิเคชันติดตั้งให้ก็มี YouTube Premium นะครับ ดูทีวีดูหนัง เราเลือกดู YouTube ก่อน ร้องข้ามกำแพง ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงกดเล่นได้เลยนะครับ มาดูที่จอหลังกันเสียงออกในรถปกตินะครับ จอหลังก็ตามจอหน้าเป็นแบบ HDMI นะครับ ตัวนี้เป็น HDMI นี่มัน The Wall Song หรือก็มาดีครับนี่ แล้วกล่องตัวนี้นะครับมีฟังก์ชัน แยกหน้าจอ ผมเปิดจอหน้าให้เป็น Google Map ไปเซ็นทรัลเวสเกต นี่ครับ Google Maps สั่งนำทางด้วยแผนคำสั่งเสียงก็ได้นะครับ
ให้เต้นจนจบรายการเลยนะครับ
อันนี้หน้าหลังนะครับแยกเล่นกันนะครับ
ผมรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่รายการก็มาดีครับเลย
ข้างหน้าเป็น Google Maps ข้างหลังเป็น
พี่
YouTube
อยากไปอันนี้อยากไปจริงๆอยากไปเล่นกับพวกพี่
บางทีนะครับ
ไปแล้วต้องแต่งอะไรเพิ่มความสะอาด
สามารถแยกกันรับชมได้นะครับ โดยมีปุ่มสวิตช์นะครับ ปุ่มนี้ มีสัญลักษณ์เป็น A B นะครับ ถ้าเป็น A A มันก็จะเป็นหน้าหลังพร้อมกันแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นหน้าหลังแยกนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่า A B แบบนี้ โอเค
พี่การไม่เคยดูพี่เต้ให้เด็กดูไป
ระบบกล้องก็ยังใช้ได้ตามปกตินะครับ เข้าโหมดกล้องรอบคันหรือกล้องถอยเนี่ย เสียงไม่ดับนะครับ เสียงไม่หายนะครับ
เอาวันนี้อยู่ในรายการผมร้องข้ามกำแพงครับ พวกพี่รู้กติกาดีอยู่แล้วครับทายว่านักร้องหลังแพงเป็นใครแต่ก่อนอื่นผมมีผู้ช่วยให้ถึง3คนมาทั้งตั๊กมาทั้งตั๊กและมาทั้งแจงครับ
ตัว YouTube ไม่มีโฆษณา ต่อมานะครับก็จะมีแอปดูทีวี คุณสามารถดูเรื่องทีวีนะครับดูช่องสปอร์ตช่องกีฬาช่องต่างๆการ์ตูนมีหมดเลย โมโน ตอนนี้หน้าข้างหลังหน้าหลังจะดูเหมือนกันนะครับ เอาใหม่ รอโหลดสักครู่หนึ่ง ช่อง 3ตรงนี้จะอยู่ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับนิดนึง
หรือจะเป็นรถเก๋งรถกระบะผ่อนเริ่มเพียง
ภาพชัดๆนะครับ
3,500 บาทเท่านั้น แล้วตอนนี้จัดโปรเร้าใจต้อนรับฮาโลวีนค่ะปล่อยส่วนลดสูง
ภาพแบบ HD เลย กด back เปลี่ยนช่องนะครับช่องวัน
ดีใจนะเยอะมาก
เข้ากล้องถอย
เอาโตแล้วพี่
ภาพทำงานหมดนะครับตามเดิมดูได้กันพร้อม2จอ
อยากจะเจอเจอแล้วอยากเจอเลยนานแล้ว
ออกมามีช่องสปอร์ตช่องการ์ตูน ช่องธรรมะ <laughs> นะครับช่องการศึกษา Japan TV Asian Game อยู่ที่ลิงก์นั้นๆนะครับ โอเคไปต่อ เราก็จะมีแอปดูหนังนะครับชื่อว่า Ufix ดูฟรีนะครับ เราแถมที่เป็นสมาชิกแบบพรีเมียมนะครับ หนังใหม่ๆที่เป็นแบบพรีเมียมคุณสามารถรับชมได้เลย หน้าแรกก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับแยกออกไป เนี่ยรับชมฟรีอัปเดตใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับ ถ้าหนังแบบพรีเมียมคุณใช้สมาชิกพรีเมียมก็จะมีสัญลักษณ์รูปมงกุฎแบบนี้ ถ้าคุณเข้าไปดูคุณต้องเป็นสมาชิกพรีเมียมเท่านั้นนะครับ โอเคอันนี้หมวดสีแดงก็เป็นภาพยนตร์ สีเขียวจะเป็นซีรีส์นะครับ ก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะฮะ โอเคช่วงนี้ก็มีเป็นการ์ตูนอัปเดตขึ้นมาหนังเก่าหนังใหม่อัปเดตช่วงตามเวลานะครับ
ลูกฉันเป็นเด็กดีใส่ซื่อบริสุทธิ์แกกล้าดียังไงถึงมาฉวยโอกาส
ดูกันแบบชัด เลสจาก Netflix ดิสนีย์นะครับเลสจากดิสนีย์
อย่านะ
back ออกไป โอเคแล้วก็จะมีฟังก์ชันแบ่ง2จอนะครับ คุณเปิด Google Map ขึ้นมาอยู่ไหน แบบนี้นะครับกดค้าง มันก็จะแบ่ง2จอให้เลยเปิด Google Map ปุ๊บอันนี้เราก็เลือกไปอาจจะดูเป็น YouTube หรือเป็นทีวีก็ได้นะครับก็จะแบ่ง2จอซ้ายขวา ตัวแถบสถานะจะแสดงตลอดนะครับถ้าคุณดูแบบ2จอแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map นำทาง ด้านหลังก็จะเห็นแบบเดียวกันนะครับ ต่อสำหรับลูกค้านะครับ ทั้งใน Nissan Terra โฉม MC อยากจะเพิ่มความบันเทิงแบบนี้นะครับ หรือรถอื่นๆที่ต้องการ จอ OEM แล้วต้องการเล่น YouTube ดู YouTube ได้นะครับ ก็ติดต่อน้าเอกครับ ที่เบอร์โทรตามนี้ครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ Line ID นะครับเอก_racing นะครับ เราสนใจติดตั้งติดต่อน้าเอกครับ ร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มนม 18 ได้ครับ
ครับมาช่วย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จะบอกว่า